เหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากัมพูชามีเป้าหมายอะไรคะคุณ
ครับก็น่าเสียใจมากนะครับที่กัมพูชาทำแบบนี้กับประเทศไทยนะครับกับพลเรือนของไทยกับผู้หญิงกับเด็กนักเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับกับสถานที่ประกอบการอันนี้ก็ต้องส่งกำลังใจไปให้กับ
อืม
ครอบครัวผู้ที่สูญเสีย เขาต้องการให้เกิดความสูญเสียใช่ครับ
ค่ะ
กับพลเรือน เป็นจำนวนมากนะครับเขาวางแผนไว้ล่วงหน้าการเล็งเป้าของจรวดหลายลำกล้องก็ดี ปืนใหญ่ ก็ดีนะครับมาที่ชุมชนนะครับแล้วก็ยังต่อเนื่องอยู่นะก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน
อืม อืม
ต้องการที่จะโต้ตอบเรานะครับที่เราได้สถาปนากำลังเข้าไปเพื่อจัดระเบียบตามแนวชายแดนเมื่อวานนี้ในระยะสั้นนะครับแต่ในระยะกลางระยะยาวเขาต้องการผลักดันเราเข้าสู่สมรภูมิ
อืม
เพื่อที่จะเอาน้ำหนักตรงนี้ นะครับไปดำเนินการในเวทีระหว่างประเทศเพื่อปิดล้อมเราและสุดท้ายปลายทางก็ต้องการ
อืม
ให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินข้อพิพาทที่เขาอ้างว่าเป็นสาเหตุของความขัดแย้งการปะทะเนี่ย
อืม
ให้ชัดเจนว่าพื้นที่เหล่านี้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาเหมือนกับกรณีเขาพระวิหาร ก็มีอยู่แค่นี้ครับและจริงๆคนไทยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็รู้กันหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันยังแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ด้วยความแปรปรวนของความสัมพันธ์ของผู้นำนะครับเรื่องของการวางกำลังของเราที่ในอดีตอาจจะยังไม่ค่อยเข้มแข็ง แล้วก็เรื่องการเข้ามานะครับผลักดันประเด็นนี้ของทางฝ่ายนายฮุนเซน
อืม
ทำให้สถานการณ์มันรุดไปข้างหน้ารวดเร็วมากจนที่ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นี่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 คือการกระทำที่ผิดกติกาสากล
อืม
แทบทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการใช้กำลังใช้ความรุนแรงนะครับ